เวลาเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่มักจะถูกหยิบมาใช้เขียนบทหนัง ละคร การ์ตูน หรือแม้กระทั่งเกม และทุกครั้งที่เรื่องเวลานี้ถูกหยิบยกขึ้นมาใช้นั้น มันก็มักจะสร้างความปวดหัวให้เราต้องมานั่งตีความอยู่เสมอ สวัสดีครับ ผมนายจืด และในคลิปนี้ผมจะขอเปิดกระป๋องกาวถังใหญ่ เพื่อมโนเนื้อเรื่องของเกม TIMELIE กันนะครับ
คลิปนี้ spoil ยับตั้งแต่ต้นคลิป ใครอยากเสพเนื้อเรื่องเอง ผมให้เวลาคุณปิดคลิปนี้ใน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเค ผมถือว่าผมเตือนแล้วนะครับ งั้นลุยกันเลย
เอาล่ะครับ อันดับแรกเลย ผมขอจับต้นชนปลายในเรื่องของเกมก่อนนะครับ โดยผมจะเริ่มที่ฉากจบของเกมนี้ โดยฉากนี้จะแสดงให้เห็นตัวละครหลักของเกมที่ตื่นขึ้นมาในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งลักษณะนั้นคล้ายกับห้องตอนแรกที่เราตื่นขึ้นมาในตัวเกม นั่นก็พอจะทำให้เราคาดเดาได้นะครับว่าฉากจบของเกมนี้อาจจะเป็นโลกคนละมิติกับตัวเกมที่เราได้เล่นมาทั้งหมด แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นในมิติทั้งสองนี้ก็น่าจะใกล้เคียงกันแค่ถูกตีความออกมาในรูปแบบของสัญลักษณ์ นอกจากนี้หากเราเล่นจนได้ฉากจบลับของเกม เราจะได้เห็นส่วนต่อขยายของเนื้อเรื่อง ที่ตัวละครหลักของเราเดินออกมาจากห้องพัก แล้วพบกับเด็กหนุ่มผมส้ม ซึ่งหากจะให้เดาแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ที่เด็กคนนี้จะเป็นเจ้าแมวสีส้มที่เราได้เล่นเช่นกัน คือนอกจากสีผมของเด็กคนนี้จะเหมือนกับสีของเจ้าแมวแล้ว สภาพแวดล้อมของฉากนี้ก็คล้ายกับฉากที่เราเจอแมวครั้งแรกด้วย และด้วยข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครประมาณนี้ ก็น่าจะเพียงพอที่ทำให้ผมเล่าเนื้อเรื่องที่เหลือต่อได้แล้ว เรื่องราวส่วนใหญ่ของเกมนี้จะถูกบอกใบ้ผ่านสัญลักษณ์ต่างๆ โดยเนื้อเรื่องหลักจะเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงขึ้นมาตามสะพานในแต่ละ chapter และตรงนี้แหละครับเป็นอะไรที่ทำให้ผมงงเอามากๆ เพราะผมพยายามทำความเข้าใจสัญลักษณ์ตามแต่ละ chapter ที่ผมเล่น แล้วผมก็งงมาก จนกระทั่งผมมาเจอสัญลักษณ์สุดท้ายที่สะพานนี้ ซึ่งมันบอกให้ผมรู้ว่า ถ้าผมจะตีความสัญลักษณ์บนสะพานนี้ ผมควรจะตีความแบบย้อนหลัง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ตรงตาม chapter
และนั่นทำให้ผมกุมขมับไปพักหนึ่งเลยล่ะตอนที่รู้เรื่องนี้
แต่เอาละในเมื่อเราต้องทำความเข้าใจอะไรที่เป็นสัญลักษณ์เยอะๆแบบนี้ ผมจึงจะขออนุญาตสูดกาวมโนเพิ่มก่อนที่จะเล่าเรื่องในลำดับต่อมานะครับ
โอ้ย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ
เอาล่ะครับ ก่อนที่ผมจะอธิบายสัญลักษณ์ต่างๆบนทางเดินนี่ ผมขอตั้งข้อสังเกตเล็กน้อยจากการคาดเดาของผมนะครับว่า สัญลักษณ์ทางฝั่งซ้ายมือนี่ ผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเนื้อเรื่องในมุมมองของทางฝั่งสาวน้อยและแมวเหมียวของเรา
ไม่สิ ต้องเรียกว่าเด็กหนุ่มแล้วกัน
ส่วนทางฝั่งด้านขวานี่ก็น่าจะเป็นมุมมองของฝั่งศัตรูของเรา หรือที่ดูจะเป็นผู้คุมขังตัวละครของเราเนี่ยแหละครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ กับ chapter แรก Cage Out หลุดออกจากกรง สัญลักษณ์ใน chapter นี้ประกอบด้วยรูปแรกที่เป็นรูปสัญลักษณ์ผู้หญิง ซึ่งในที่นี้ก็น่าจะหมายถึงตัวละครหลักของเกม เตียงก็น่าจะแทนมาจากห้องที่อยู่ในฉากจบของเกมนั่นแหละครับ ส่วนเข็มฉีดยา อันนี้ก็น่าจะสื่อถึงว่าตัวละครของเราน่าจะถูกจับมาทดลองในโครงการอะไรสักอย่าง ที่ผมคิดว่ามันน่าจะคล้ายๆกับการทดลอง Weapon X
แบบในเรื่อง X-Men นั่นแหละ
โดยจะเห็นได้ว่าสัญลักษณ์ต่อมาในมุมของฝั่งผู้คุมเนี่ย จะเป็นรูปหมากรุกตัวม้า ซึ่งน่าจะหมายถึงว่าการทดลองกับเด็กคนนี้ จะกลายเป็นอาวุธชิ้นสำคัญขององค์กร สัญลักษณ์ต่อมาคือลูกเต๋า นั่นก็อาจจะหมายถึงว่าโปรเจกต์นี้เป็นการเสี่ยงดวงเอาอย่างมาก เหมือนกับการทอยลูกเต๋า เพราะพวกเขาก็ไม่รู้ว่าผลการทดลองจะออกมาเป็นยังไงบ้าง ซึ่งมันก็ไม่แน่นอนจริงๆนั่นแหละครับ เพราะจากช่วงต้นเกมเราจะเห็นได้ว่าพลังของตัวละครเหล่านั้นมีแค่การย้อนเวลาของวัตถุบางอย่างให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ทำให้เธอไม่ได้มีคุณสมบัติเป็น War Machine อย่างที่ทีมทดลองได้คาดหวังเอาไว้
และดูจะกลายเป็นช่างซ่อมอาคารซะมากกว่า
และสัญลักษณ์สุดท้ายใน chapter นี้คือรูปผู้ชาย ซึ่งก็น่าจะหมายถึงเด็กชายที่เจอกันในฉากจบลับ
หรือหมายถึงน้องแมวสุดแสนน่ารักนั่นเอง
แต่ประเด็นนี้ผมขอยกยอดไว้ที่ chapter หน้านะครับ ส่วนใน chapter 1นี้ ผมจะขอเคลียร์ประเด็นก่อนว่า จริงๆ แล้วองค์กรที่จับเรามาทดลองเนี่ย อาจจะเป็นองค์กรทางทหารอะไรสักอย่าง และโลกของเกมนี้ก็อาจจะอยู่ในช่วงสงคราม โดยองค์กรที่จับเรามาทดลองนี้ ก็น่าจะกำลังโดนโจมตีอย่างหนัก โดยผมตีความเอาจากฉากนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามีหมากรุกต่างๆ โถมเข้าทำลายสิ่งปลูกสร้าง รวมทั้งตัวผู้คุมเองด้วย
คือถ้าเป็นฝีมือของพวกเดียวกันก็ดูไม่น่าจะทำลายกันยับขนาดนี้นะ
และนอกจากนี้ในหลายๆด่านของเกม ก็มักจะได้เห็นพื้นที่ภายในเกม ค่อยๆ สลายไปพร้อมกับเหล่าผู้คุม ซึ่งนั่นทำให้ผมเดาเอาว่าศัตรูฝั่งตรงข้ามกับองค์กรที่คุมขังเราเนี่ย ได้มีการใช้ระเบิดอะไรสักอย่างเพื่อทำลายพื้นที่ หรือไม่ก็อาจจะเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษมาทำลายพื้นที่ก็ได้เช่นกัน ดังนั้นองค์กรที่คุมขังเราไว้ จึงพยายามเร่งการทดลองและพัฒนาตัวละครของเรา ให้เป็นอาวุธสงครามที่ใช้งานได้ เพื่อต่อสู้กับศัตรูฝั่งตรงข้ามนั่นเอง chapter ที่ 2 Silver Lining แสงแห่งความหวัง สัญลักษณ์เตียงอันแรกที่ต่อจากรูปเด็กผู้ชาย ก็น่าจะหมายถึงว่าเด็กชายที่เราเจอในฉากจบลับนั้น น่าจะเป็นเด็กที่ถูกนำมาทดลองเหมือนกับเรา ประตูที่ยังไม่มีแสงไฟนี้ ก็น่าจะหมายถึงว่าทั้งคู่กำลังถูกขังอยู่ในพื้นที่โซนใดโซนหนึ่งของศูนย์ทดลอง ส่วนรูปหมากตัวม้าที่ล้มลงกับรูปกระบอง ก็น่าจะหมายถึงว่า ผู้คุมสามารถควบคุมเด็กทั้งสองนี้ให้อยู่ในพื้นที่ได้ รูปชายหญิงในที่นี้ก็น่าจะหมายถึงว่าเด็กทั้งสองได้มาพบเจอกัน และทั้งคู่ก็เป็นผู้มีพลังพิเศษเช่นเดียวกัน โดยจะเห็นได้จากสัญลักษณ์รูปม้าหมากรุกที่หันหน้าเข้าหากัน ทั้งคู่นั้นสามารถหาคีย์การ์ดเพื่อออกจากพื้นที่ได้สำเร็จ และในที่สุดพื้นที่โซนกักตัวก็ได้ถูกเปิดออก ดังจะเห็นได้จากรูปประตูที่มีแสงสว่างขึ้นแล้ว Chapter ที่ 3 Reunion กลับมาพบกันใหม่ จากในตัวเกมที่เราได้หนีพลังงานบางอย่างที่ทำให้ฉากค่อยๆสลายไป แล้วเราก็ต้องโยนเจ้าเหมียวข้ามไปอีกฝั่ง ส่วนตัวเรานั้นได้ตกลงไปข้างล่าง ทำให้ผมคาดเดาเอานะครับว่าการหนีออกมาจากพื้นที่โซนกักกันเนี่ย มันไม่ใช่การหนีออกจากศูนย์ทดลองได้อย่างสำเร็จ เพราะพวกเขาก็น่าจะอยู่ในพื้นที่ของอาคารขององค์กรนี้อยู่ ดังนั้น สัญลักษณ์แรก ผมเดาว่ามันน่าจะเป็นรูปดาดฟ้าของอาคาร ที่ตัวละครของเราพลัดตกลงมา
คือผมเดาเอาว่าคงจะเป็นอาคารเตี้ยๆแบบชั้น2ชั้นนะครับ เพราะผมตีความสัญลักษณ์นี้ไม่ออกจริงๆ นอกจากเป็นยอดตึก
แต่ในมุมมองของตัวละครหลักเราก็เหมือนจะได้หลุดพ้นออกมาจากการคุมขังแล้ว จึงมีสัญลักษณ์กุญแจมือที่ถูกปลดออกมา มาในฝั่งของผู้คุมที่กำลังไล่ตามเราอยู่นั้น พวกเขาไม่พบเด็กหนุ่มที่หนีไปตามทางบนตึกได้ พบแต่ตัวละครสาวน้อยของเราทำให้สัญลักษณ์ที่ตามมานั้นเป็นรูปมือสองข้าง ข้างหนึ่งยังคงติดกุญแจมืออยู่ ส่วนอีกข้างกุญแจมือได้หลุดออกแล้ว ในขณะที่ผู้คุมตามล่าสาวน้อยของเรามาได้นั้น ผู้คุมก็พบว่าพลังใหม่ของสาวน้อยได้ตื่นขึ้นในเหตุการณ์นี้ ถ้าย้อนกลับไปดูในตัวเกมนะครับ ผมมองว่ามันน่าจะเป็นพลังงานที่ใช้เร่งเวลาของวัตถุบางอย่าง ให้ไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว โดยจะเห็นได้ว่าผู้คุมที่โดนพลังนี้เข้า ตัวแห้งกรอบเหมือนถูกเร่งเวลาไปอีกหลายสิบปีข้างหน้าด้วยความรวดเร็ว และจุดนี้เองนะครับ ที่ทำให้เธอได้รับรู้ถึงความน่ากลัวของพลังที่เธอมีอยู่ สัญลักษณ์ต่อมาคือเด็กหนุ่มที่อยู่คนเดียว ก็เหมือนช่วงเวลาในตัวเกมที่เราได้บังคับเป็นตัวแมวอยู่ช่วงหนึ่งนั่นแหละครับ แต่ไม่นานนักทั้งคู่ก็ได้กลับมาเจอกันใหม่ และค้นหาทางหนีออกจากการทดลองนี้ไปด้วยกัน Chapter ที่ 4 Freedom อิสรภาพ สัญลักษณ์แรกของ chapter นี้อาจจะดูคล้ายๆประตูนะครับ แต่ผมเดาว่ามันน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของรถไฟ หรือหมายถึงว่าทั้งคู่นั้นกำลังหนีออกจากพื้นที่การทดลองด้วยรถไฟนั่นเอง โดยเส้นแบ่งระหว่างพื้นที่ที่ทำการทดลองและสถานีจอดรถไฟ ก็น่าจะเป็นจุดนี้ และที่ผมคาดเดาว่าเป็นรถไฟ ส่วนหนึ่งก็เพราะเฟอร์นิเจอร์ตามด่านที่เรียงกันเป็นแถวแนวเหมือนที่นั่งในรถไฟ ส่วนรถไฟนี่ก็น่าจะเป็นจุดเดียวที่ใช้ลำเลียงคนหรือสิ่งของต่างๆจากโลกภายนอกเข้ามายังศูนย์ทดลองแห่งนี้ โดยสัญลักษณ์นี้ก็น่าจะเป็นรูปลูกศรที่แสดงถึงการออกตัวของรถไฟ
ตอนแรกผมก็ตีความรูปตรงนี้เป็นต้นไม้นะครับ แต่ทั้งเกมมาผมไม่เห็นต้นไม้ที่ลักษณะเหมือนต้นสนเลย ผมเลยคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างอื่นมากกว่าต้นไม้นะครับ
ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเดินทางมาถึงอีกฟากของศูนย์ทดลอง ทั้งคู่ก็ได้พบว่าในตัวเมืองไม่ได้ปลอดภัยเหมือนที่คิดไว้แล้ว สงครามการต่อสู้ระหว่างทั้งสองฝ่ายรุนแรงขึ้น จนไม่มีที่ไหนปลอดภัยพอจะซ่อนตัว สัญลักษณ์นี่หมายถึงทางแยกแห่งการตัดสินใจ เหมือนอย่างเช่นที่ตอนท้ายของ chapter 4 นะครับ เมื่อถึงอีกฟากของศูนย์การทดลอง ผู้คุมก็ยังคงไล่ล่าจับตัวทั้งคู่อยู่ เพราะยังไงซะ ทั้งคู่ก็ยังคงเป็นอาวุธชิ้นสำคัญขององค์กร มาในมุมของฝั่งผู้คุมบ้างนะครับ ฝั่งผู้คุมนั้นพบว่าเด็กทั้งสองได้หนีเข้าไปยังห้องห้องหนึ่ง พร้อมกับอาวุธปืนที่เก็บได้ระหว่างทาง ทันใดนั้น เสียงปืนก็ได้ดังขึ้น เด็กหนุ่มนั้นต้องการได้อิสรภาพที่แท้จริง หากยังหลบหนีต่อไป แม้จะหนีจากฝั่งหนึ่งได้ ศัตรูอีกฝั่งก็จะต้องจับตัวเด็กหนุ่มไว้ เพื่อใช้งานเป็นอาวุธต่อ เด็กหนุ่มจึงตัดสินใจลั่นไกใส่ตัวเอง เพื่อปลดเปลื้องพลังพิเศษ อันเป็นพลังที่พันธนาการขังเขาไว้ให้ไม่มีอิสรภาพ และเหลือไว้เพียงสาวน้อยที่ต้องตัดสินใจต่อว่าจะทำอย่างไรต่อไปกับพลังที่เธอยังมีอยู่ สิ่งที่ทำให้ผมตีความแบบนี้ก็มีที่มาที่ไปนะครับ คือ chapter 4 เนี่ยมีชื่อว่า Freedom และคำคำนี้ก็ถูกตีความด้วยสัญลักษณ์รูปขนนก จะสังเกตเห็นได้ว่าช่วง chapter 5 นั้น เจ้าแมวได้สลายกลายเป็นขนนก นั่นทำให้ผมตีความว่าเสียงปืนที่ดังขึ้น น่าจะเป็นการยิงตัวเองมากกว่าจะโดนผู้คุมยิง
และยิ่งมี Original Soundtrack ที่ชื่อเพลงนี้อยู่ ยิ่งทำให้ผมตีความว่าคำว่า Freedom คงไม่ใช่แค่การหนีออกจากที่คุมขังได้อย่างแน่นอน
เดี๋ยวจะว่าไปแล้ว ฉากนี้ผมมองว่าหลังจากที่เด็กหนุ่มยิงตัวเองเนี่ย เจ้าเด็กหนุ่มหรือแมวเหมียวของเราก็น่าจะกลายสภาพเป็น The Force ที่โผล่ออกมาใน chapter 5
อารมณ์เหมือนหนัง Star Wars นั่นแหละ
พูดมาตั้งนานแล้ว สงสัยไหมครับว่าไอเด็กหนุ่มหรือเจ้าแมวเหมียวของเราเนี่ย ดูไม่เห็นจะมีพลังอะไรเลย เขาเป็นหนึ่งในเด็กที่ถูกทดลองจริงหรือเปล่าเนี่ย ซึ่งผมว่าบทสรุปของข้อสงสัยนี้น่าจะอยู่ที่ chapter 5 นะครับ คือผมเดาเอาว่าความจริงแล้วมิติที่เราเล่นมาตลอดทั้งเกมเนี่ย มันคือมิติที่เด็กหนุ่มคนนี้ได้สร้างขึ้นมา และผมว่ามันคือมิติที่ใช้ดูเหตุการณ์ในอนาคตที่จะดูได้เพียงช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเท่านั้น ถ้ายังนึกไม่ออกผมอยากจะให้ท่านผู้ชมนึกถึงหนังเรื่อง Minority Report นะครับ ที่ในเรื่องจะมีกลุ่มคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่สามารถมองเห็นอนาคตในช่วงหนึ่งได้ และเอาภาพนั้นมาหยุดยั้งเหตุการณ์อาชญากรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น เช่นกันนะครับ เด็กหนุ่มคนนี้คงจะมีพลังอะไรประมาณนั้น และสามารถพาคนอื่นเข้าไปในมิติที่ตัวเองสร้างขึ้นได้อีกด้วย โดยจะเห็นได้ว่าใน chapter 5 แมวที่ได้กลายสภาพเป็นพลังงานบางอย่างแล้วนั้น สามารถเดินทางในมิตินี้ได้อย่างอิสระ ทำให้ผมเข้าใจว่าแมวเนี่ยแหละที่เป็น host หรือเจ้าของมิติที่เราเล่นอยู่นี้ แต่ข้อแม้ของผู้ที่เข้ามาอยู่ในมิตินี้ด้วยคือ จะต้องออกในทางที่ตัวเองเข้ามาเท่านั้น คือเธอจะต้องย้อนเวลากลับมาให้ครบ loop แรกเพื่อพาตัวเองออกมาให้ได้ นั่นจึงทำให้เจ้าแมวต้องเปิดทางหาเหตุการณ์ในอดีต เพื่อให้เราออกจากพื้นที่นี้ได้ แต่ยังไงก็ดีเมื่อสาวน้อยของเราได้เห็นเหตุการณ์แล้ว ก็พยายามจะหาวิธีเอาเจ้าเหมียวของเรากลับมาให้ได้ แต่ก็แน่นอนครับ มิตินี้มันไม่ได้มีหน้าที่ทำอะไรแบบนั้น พลังนี่ไม่ได้ให้เราแก้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้โดยตรง และเมื่อสาวน้อยของเราได้ใช้พลังยื้อเวลาจนหมดแรงลง เวลาของมิตินี้ก็ได้เดินทางมาครบลูป และเปิดทางให้สาวน้อยของเรากลับมิติแห่งความเป็นจริงได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือภาพในตอนจบของเกมนั่นแหละครับ ก็น่าจะเคลียร์กันประมาณนึงแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของเกมนี้ ผิดถูกยังไงก็ผมไม่อาจจะยืนยันได้นะครับ ถ้าหากทีมเขียนบทของเกมได้ชมคลิปนี้ แล้วพบว่าผมตีความเนื้อหาตรงไหนผิดเพี้ยนไป ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
แต่ถ้าทีมเขียนบทจะมาเฉลยเนื้อเรื่องให้ผมฟังผมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะผมก็อยากรู้เนื้อเรื่องจริงๆจากทีมเขียนบทอยู่เหมือนกัน
ส่วนถ้าใครดูมาถึงจุดนี้แล้ว ยังไม่ได้ซื้อตัวเกมมาเล่น ผมก็อยากให้ได้ลองซื้อตัวเกมมาเล่นกันดูนะครับ โดยสามารถซื้อตัวเกมนี้ได้ผ่าน Steam หรือถ้าใครที่ซื้อตัวเกมนี้แล้ว อยากสนับสนุนทีมงานผู้พัฒนาเกมนี้เพิ่มอีก ก็สามารถซื้อตัวเกมนี้ได้ผ่านทาง GOG อีกช่องทางหนึ่งนะครับ คลิปนี้ผมใช้เวลาเขียนออกมานานเอามากๆ เนื่องด้วยเนื้อเรื่องนี้มันต้องมีการตีความสัญลักษณ์และความหมายต่างๆ มากมาย ความจริงแล้วมึงปั่นแบบส่งลูกค้าอยู่ไม่ใช่หรอ เอาเป็นว่าไม่ว่าผมจะใช้เวลาทำคลิปนานด้วยเหตุผลติดงานหรืออะไรก็ตามแต่ เอาเป็นว่าในที่สุดผมก็เขียนคลิปนี้ออกมาได้โดยใช้เวลาร่วม 2 เดือนกว่าๆ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่อัพคลิปในช่องช้าเอามากๆ ส่วนใครที่เพิ่งหลงเข้ามาในช่องนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องเอาไว้นะครับ ผมจะมีเนื้อหาสาระ
และไร้สาระ
เกี่ยวกับเกมต่างๆ มาเล่าให้ฟังกันอยู่เป็นระยะนั่นแหละครับ ส่วนในคลิปนี้ผมก็จะต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมครับ สวัสดี